หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ สั่งซื้อจากแอป Shopee ผู้ชมคือคุณแอชนะครับ ซื้อแล้วก็ส่งมานะครับ ให้ยืมรีวิวขอบคุณคุณแอชมากนะครับ นี่คือ Stanley Fat Max นะครับ ก็เป็น มีด Cutter หรือว่ามีด Snap off blade ซึ่ง หลายๆคนก็รู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเป็นมีด Cutter แบบที่รูดใบนะครับ แล้วหักใบได้ขนาดของใบ เก้า มม นะครับ Stanley Fatmax ก็เป็นเครือเดียวกันกับ DeWalt ซึ่ง DeWalt เขาจะเป็น Power Tool Stanley เป็น Hand Tool แล้วตอนหลังก็ Stanley เขาก็จะมีทำ Power Tool มาด้วยเหมือนกันนะครับ ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ลิงก์ราคารายละเอียดผมให้ไว้ใต้คลิปไปอ่านตรงนั้นได้เลยนะ ก็มาดูกันที่เจ้าตัวนี้นะครับว่าเขามีหน้าตาเป็นยังไงนะ จะเป็นใบขนาด เก้า มม นะครับ ที่ จะมีระบบรางเลื่อนแบบนี้นะครับ มีแถมใบมีดมา หนึ่ง ใบด้วยนะครับ หักได้ สิบสาม section เลย แล้วก็ชื่อรหัสรุ่นนะครับ เป็นรหัสตัวเลขนะครับ ยาวมากเลย เอฟ เอ็ม เอช ที หนึ่งศูนย์สามสามเจ็ด ศูนย์ นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดผู้นำเข้าตรงนี้นะครับ บอกว่า ห้ามดัดแปลงแก้ไขหรือสินค้าสินค้านะครับ หรือนำไปใช้ผิดงานผิดประเภทต้องระวังด้วยนะ นะครับ ตามนี้เลย โอเค เดี๋ยวเราลองแกะออกมาดูนะครับผม Stanley เองเนี่ยในช่องผม เหมือนจะไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นะครับ จะเน้นไปทาง Power Tool ของ DeWalt มากกว่านะครับ แกะแพ็กเกจออกมาแบบนี้นะครับ ตัวของ Cutter นะครับก็เป็น Cutter ขนาด เก้า มม ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ย Cutter เราจะเห็นว่ามันจะมีด้วยกันหลากหลายประเภทนะครับ หลากหลายขนาดหลายไซส์ด้วยกัน อย่างเช่นไซส์เล็กสุดแบบนี้ก็จะอยู่ที่ขนาด เก้า มม นะครับ เป็นขนาดที่หลายๆคนคุ้นเคยที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในออฟฟิศนะครับ หรือว่าเห็นมาตั้งแต่สมัยเรียนละ เป็นนักเรียน เป็นนักศึกษาก็อาจจะใช้ Cutter ในงาน craft ต่างๆได้นะครับ ใหญ่ขึ้นไปอีกก็เป็น สิบแปด มม นะครับ จริงๆคือ ไซส์บางไซส์เนี่ยบางคนไม่เคยเห็น อย่างเช่นตัวนี้ เก้า มม ใหญ่กว่านี้ที่เห็นบ่อยๆก็เป็น สิบแปด มม นะครับ ส่วนไซส์ สิบสองจุดห้า มม แล้วก็ ยี่สิบห้า มม เนี่ยแทบจะไม่ค่อยได้เจอนะครับ เราจะเจอแค่ไซส์ S ก็คือตัวนี้ เก้า มม แล้วก็ใหญ่ก็คือเป็น L large นะครับ ก็คือจะเป็นไซส์ สิบแปด มม คือใหญ่กว่านี้ เท่าเท่าตัวนะครับ ส่วนหัวของตัวใบ Cutter ตรงนี้นะครับ ที่เป็นตัวบังคับใบเนี่ยเป็นรางเนี่ยก็จะเป็นสเตนเลสสตีลซึ่งจะฝังไว้ด้านในตัวโครงด้ามข้างในนะครับ จะมีฟันละเอียดซึ่งออกแบบมาเพื่อขยับกลไกนะครับ ในลักษณะนี้หัวเนี่ยมีการทำ taper คือหัว แบนแบบนี้นะครับ เพื่อช่วยบังคับใบมีดไม่ให้โยกเวลายืดออกมานะครับ โอกาสที่มันจะโยกแล้วก็มีเสียงดังก็ลดลงนะ ทำให้ซอกซอนเข้าไปในที่แคบๆหรือว่าที่ที่ต้องการใช้งานในความละเอียดนะครับ ตัดอะไรที่มันเป็นอยู่ในซอกอะไรพวกนี้ได้ ส่วนตัวด้ามที่เป็นสีเหลืองภายในจะเป็นวัสดุประเภท เอ บี เอส พลาสติกนะครับ จะเป็นสีเหลืองชัดเจนเลยนะครับ เป็นสีเดียวกันกับ Devolve เลย แล้วก็จะมีโลโก้ Stanley Fat Max อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นร่องซึ่งก็ช่วยให้การจับถือในท่าทางต่างๆทำได้สะดวก ส่วนของด้ามที่เป็นสีดำหุ้มด้านนอกตรงนี้นะครับ จะเป็นวัสดุที่เป็นยางสังเคราะห์นะครับทำขึ้นมาเพื่อความกระชับในการจับถือ โดยด้านบนก็จะมีเป็นส่วนที่เป็นแอ่งนะครับ สามารถจะใช้นิ้วโป้งวางพักในกรณีที่ผู้ใช้งานต้องออกแรงกดนะครับ กางใบมีดแล้วกดกรีดอย่างเงี้ยนะครับ control ทำได้สะดวก แล้วก็ด้านล่างก็จะมียางหุ้มเหมือนกันพร้อมกับลายกันลื่นนะครับ สามจุด ตรงหลังก็มี สาม จุดด้วย แต่จะไม่เหมือนกันตรงที่ว่าด้านบนจะเป็นร่องกว้าง ส่วนด้านล่างจะเป็นร่องโค้งละเอียดแบบนี้นะครับ ทำให้บางทีใช้งานในที่ที่ไม่ค่อยมีแสงเนี่ย ผู้ใช้งานก็จะสามารถรู้ได้ว่าด้านนี้เป็นด้านบน ด้านนี้เป็นด้านล่างนะ บางทีตัดตะแคงจับอย่างเงี้ยนะ คนถนัดซ้ายเองก็อาจจะ รู้สึกงงๆได้ว่านี่มันด้านไหนกันแน่นะครับ แต่จับอย่างเงี้ยก็จะรู้เลย ท้ายของมีดจะมีความโค้งแล้วก็ลดระดับความชันลงทำให้ท้ายสามารถจะวางอยู่ในอุ้งมือนะครับ แล้วก็ draw cut ในลักษณะนี้ได้ ส่วนท้ายจะมีรูร้อยเชือกสายล่ามกันหล่นหายด้วยนะ แล้วก็ตัวปุ่มเลื่อนฮาร์ดแวร์ตรงนี้นะครับ จะเป็นสีดำอยู่บนสีแดง ซึ่งไอ้สีแดงที่เห็นนี้นะครับ ดูเหมือนจะเป็นโลหะนะครับ จะเป็นตัวเมาส์โลหะยึดไว้ด้วย ตัวปุ่มสีดำ ซึ่งระบบล็อกเนี้ยน่าจะเป็น auto lock นะ เมื่อดันออกมานะครับ ถ้าลองลองดันใบเลื่อยใบมีดนะครับ กลับในลักษณะนี้มันจะดันไม่ได้นะครับ จนกว่าปุ่มนี้จะถูกขยับเลื่อนแล้วถอยหลังนะครับ ซึ่งการทำงานของเขาคือเวลาเราดันปุ่มนะครับ ปุ่มจะขยับก่อน นะครับ แล้วใบมีดค่อยขยับตาม ลองดูนะสังเกตดูนะครับ ผมดันปุ่มก่อน ปุ่มขยับก่อน แล้วใบมีดถึงขยับนะ ปุ่มขยับใบมีดขยับ เช่นเดียวกันกับการดึงถอยหลังเหมือนกันนะ ปุ่มขยับถอยหลังก่อน แล้วตัวใบมีดหรือว่ารางค่อยถอยหลัง ส่วนการเปลี่ยนใบมีดนะครับ ก็ดึงฝาท้ายในลักษณะนี้ออกนะครับ ซึ่งฝาท้ายเขาก็จะติดตั้งตัวหักใบมีดมาด้วย ถ้าใครจะหักใบมีดเวลาใช้งานไปแล้วปลายมันมันไม่คมนะครับ ก็ยืดออกมาในระยะหรือว่าในส่วนที่เราต้องการจะหัก แล้วก็แหย่ตัวหักใบมีดครับเข้าไปในลักษณะที่ปลอดภัยนะครับ จากนั้นก็ทำการหักใบมีดด้วยการบิดออกด้านนอกนะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าหักเข้าอย่างเงี้ยมันกระเด็นเข้าหน้าต้องระวัง นะครับ ในคู่มือเขาบอกว่าใส่ถุงมือใส่เครื่องป้องกันสายตาด้วยนะครับ ก็ต้องระวัง ด้านในก็จะเป็นรางสแตนเลสแบบนี้ เวลาเปลี่ยนใบมีดก็ดึงตัวฮาร์ดแวร์ถอยหลังออกมาให้สุดเลยในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ทำการบีบเจ้าสีแดงนี้ให้กระดกขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวใบมีดออกนะครับ มันจะเป็นเขี้ยวล็อกที่หนีบตัวใบอยู่เนาะ ใบตรงนี้ก็จะมีบอกนะครับว่า เป็นใบยี่ห้อ Stanley นะครับ รหัสคือ หนึ่งหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์ Made in England นะครับ แล้วก็สามารถใช้กับใบคัตเตอร์ทั่วๆไปนะครับ ขนาด เก้า มม ไม่ว่าจะเป็น สกอต สาม เอ็ม เอส ดี ไอ นะครับ ตราช้าง ตราม้า รวมถึงโอฟา แล้วก็ยี่ห้ออื่นๆนะครับ ทาชิมะอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยนะ ส่วนวิธีใช้งานก็คือบีบเจ้าสีแดงนี้ให้กระดกขึ้นแบบนี้นะครับ มันจะมีตัวล็อกอยู่ อ่า อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็สอดเข้าไปในร่องที่มีนะครับ จากนั้นก็ ดันตัวล็อกนะครับ ให้ตรงกับรู แค่นี้นะครับ พอมันเข้าในล็อกก็ปล่อยแค่นี้นะครับ ใบมีดก็จะถูก ขยับให้ตรงกับร่องแล้วนะครับ มีสปริงโหลดตรงท้ายตรงนี้นะครับ ส่วนระบบล็อกเนี่ยเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูว่ามันจะทำงานยังไงเนาะบางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันทำงานยังไงระบบ นะครับ ก็คือเวลาเราดัน ตอนที่อยู่สภาวะปกติเนี่ย ตัวเดือยพวกนี้มันจะเด้งขึ้นมาขวางรางนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราขยับปุ่มนะครับ ไปข้างหน้าจะสังเกตดูว่า ตรงเนี้ยที่เป็นเดือย สีดำๆสองอันเนี้ยข้างล่างตรงเนี้ยนะครับ มันยากนิดนึงนะเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ชี้ให้ดูนี่นะตรงนี้นะสังเกตดูนะ ไอ้สีดำตรงเนี้ยสองอันเนี้ยนะครับ เวลาผมดันปุ่มไปข้างหน้า มันก็จะยุบตัวลงนะครับ เช่นเดียวกันกับการดึงถอยหลัง ยุบตัวลงทำให้มันขยับไปมาได้นะ แต่ถ้าเราปล่อยมันก็จะเด้งขึ้นมา ซึ่งมันจะทำงานร่วมกันกับราง หรือว่าฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ล็อกตลอดเวลาที่เราไม่ดันปุ่ม แต่พอเราดันปุ่มปุ๊บ มันก็จะขยับได้นะครับ หรือว่าดึงปุ่มก็จะขยับได้ นี่เป็นขั้นตอนการทำงานของมันนะ ส่วนการเปลี่ยนก็คือ นำใบคัตเตอร์ที่มีนี่แหละนะ เราบีบแบบนี้นะให้เด้งออก สอดตัวเดือยเข้าไปให้ตรงกับรูที่มีตรงนี้นะครับ มันจะมีรูอยู่ อ่า แค่นี้นะครับ จากนั้นก็นำ ตัวใบนะครับ กลับเข้าไปในพื้นที่ของมัน แล้วก็ดัน นะครับ ดันเข้าไปมันก็จะ ลงล็อก แน่นหน่อยนะครับ แน่นจังเลย ไม่เข้าฮะ มันตกร่องนะครับ นี่แหละ นี่แหละคือ เราก็ต้องเล็งให้มันตรงนะ เพราะว่าถ้ามัน ไม่ตรงก็จะใส่ไม่เข้านะครับ แน่น อ่ะ อ่ะ เข้าแล้วนะครับ แน่นนิดนึง ต้องดันในตัวล็อกนี้ด้วย แล้วจากนั้นก็นำฝาปิดนะครับ กลับเข้าไปในที่ของมัน เพราะว่า ตัว ของอุปกรณ์เนี่ยจะใช้งานได้ดีก็คือจะมีร่องตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ดันปิด แค่นี้นะครับ ก็สามารถจะใช้งานได้ด้วยการดันนะครับ ถ้าเราจะตัดอะไรที่มันต้องใช้คมมีดเยอะ แล้วก็ ไม่แข็งมากแบบตัดโฟมตัดอะไรเงี้ยก็ยืดออกมาได้นะ แต่ต้องระวังใบมีดมันหักนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดจะกรีดเจาะอะไรก็แนะนำให้โผล่มาแค่นิดเดียว แค่หนึ่ง section สอง section ไม่เกินนี้นะครับ แล้วก็จับคือจับบนนี้นะ อย่าไปจับแบบนี้นะครับ เพราะถ้านิ้วไปโดนกลไกมันอาจจะ ใบมีดอาจจะขยับนะครับ บาดมือได้ก็ต้องระวังนิดแล้วก็ตัดนะครับ ก็เป็นใบคัตเตอร์กับตัวคัตเตอร์ราคาร้อยกว่าบาทนะครับของ Stanley ที่ทำออกมาให้ใช้งานทั่วไป บางทีเป็นมีดช่างนะปอกสายไฟหรือทำงาน craft ก็ไม่เลวนะครับตัวนี้นะครับ Stanley Fatmax นะครับ Fat Max นะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้านะครับ ดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Sharp แล้วก็ Devol นะ Stanley Devol น่าจะอยู่ด้วยกัน แล้วก็อยู่ใน Hand Tool นะครับ เมื่อก่อนเป็น Stationery แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นชื่อเป็น Hand Tool แล้วเพราะว่าในนั้นจะมีทั้งเครื่องเขียนและมีทั้งอุปกรณ์ craft พวกนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับที่ส่งของมาให้รีวิว แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพรับชมกันนะครับ เราเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดี HEBI RAIDEN out.